สวัสดีครับวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่นะครับข้อที่สี่สิบสามถึงข้อที่ห้าสิบสี่นะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเองนั้นได้เดินทางนะครับกลับไปที่แคว้นกาลิลีนะครับและเราเองนั้นได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับว่ายอห์นเองนั้นได้พูดในตอนท้ายของตอนนี้ว่านี่คือการอัศจรรย์นะครับครั้งที่สองที่พระเยซูเองได้ทรงกระทำระหว่างการเดินทางจากยูเดียนะครับไปที่กาลิลีเราเองนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระคัมภีร์นั้นได้พูดถึงเรื่องเรื่องที่พระเยซูเคยพูดบอกว่าผู้เผยพระวจนะเองนั้นไม่ได้รับเกียรติในบ้านของตนเองแต่พระเยซูกลับไปในครั้งนี้เองนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้คนในหมู่บ้านหรือผู้คนในแคว้นนั้นเองนั้นได้ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เพราะว่าพวกเขาเองนั้นได้เห็นสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำในเทศกาลนะครับที่เยรูซาเล็มพวกเขาจึงเกิดความเชื่อและความศรัทธาเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน ในเวลานี้เนี่ยก็มี กรณีขึ้นมานะครับที่ ได้ไปหาพระเยซูคริสต์แล้วขอให้พระเยซูเองนั้นได้รักษาลูกนะครับและพระเยซูเองนั้นได้ใช้คำคำหนึ่งที่บอกว่า ถ้าพวกท่านเองนั้นจะเชื่อก็เพราะว่าโดยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ใช่ไหมเห็นการอัศจรรย์ถึงจะเชื่อใช่ไหมนะครับก็ทำให้เห็นว่า ความเชื่อของคนในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้เริ่มเพราะว่า <coughs> สิ่งที่พระเยซูทรงพูดแต่เริ่มต้นจากสิ่งที่พวกเขาเองได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์เองนั้นได้ทรงกระทำนั่นเองการอัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยยอห์นกำลังเขียนขึ้นมาเพื่อให้ เราเองนั้นได้รู้ว่านี่คือหลักฐานยืนยันถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ เพราะว่า คริสเตียนเองนั้นที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ย แน่นอนเราต้องเชื่อและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือหลักฐานแห่งการอัศจรรย์หรือหมายสำคัญที่พระเยซูได้ทรงกระทำนะครับเพราะฉะนั้นเอง <coughs> สำหรับชีวิตของคริสเตียนครับเราเองนั้นเนี่ยพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราพระองค์เองนั้นทรงทำการอัศจรรย์ให้เราเองนั้นมองเห็นอาจจะผ่านจากชีวิตของคนอื่นเพื่อยืนยันครับถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เพื่อยืนยันว่าพระเยซูเองนั้นทรงพระชนอยู่และทรงเป็นผู้ทำการอัศจรรย์และนั่นเองหนุนใจพี่น้องนะครับว่าชีวิตของเราในการเดินติดตามพระเยซูคริสต์คือการที่เราเองนั้นยอมรับองค์พระเยซูมากไปกว่านั้นไม่เพียงแค่การอัศจรรย์ที่มองเห็นเท่านั้นแต่เราเห็นจากตอนนี้ในเวลานี้ก็คือว่า <coughs> ผู้ที่เป็นบิดาเองนั้นเชื่อฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เชื่อฟังสิ่งที่พระเยซูทรงพูด นอกเหนือจากการอัศจรรย์ที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วหลังจากนั้นเขาเชื่อในถ้อยคำที่พระเยซูทรงพูด มากกว่าการเห็นการอัศจรรย์แล้วเชื่อ คือการเชื่อในถ้อยคำที่พระเยซูพูด และเราเองนั้นจะเห็นว่าความจริงในถ้อยคำของพระองค์ก็คือความจริงที่จะต้องเกิดขึ้นและเป็นตามนั้น ขอให้เราเองนั้นมีความเชื่อไม่ใช่เพียงแค่ตามองเห็นในการอัศจรรย์ แต่เรามีความเชื่อในถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เองนั้นทรงเป็นความจริง ทรงกล่าวความจริงทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่พระองค์ทรงตรัสให้เราเองนั้นเชื่อ จากใจของเราในถ้อยคำของพระองค์ มากกว่าเพียงแค่ตามองเห็นการอัศจรรย์นั้น ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้อง ที่เราเองนั้นจะเชื่อในบรรดาถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ